ชุดที่ 2 เราตั้งชื่อว่าขาวใสไกลโรคประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีสินค้าอยู่ 2 ตัว ตัวที่ 1 ชื่อ summergen ตัวที่ 2 ชื่อ summerone นะครับ summergen หลักๆก็คือประกอบด้วยคอลลาเจนแอสตาแซนตินอันที่ 3 โคเอนไซม์ Q10 เราจับส่วนผสมของคอลลาเจนแอสตาแซนตินและโคเอนไซม์ Q10 มา 3 ตัวอยู่ใน ชุดเดียวกันเนี่ยเพื่อให้ผลประโยชน์ซึ่ง หนุนกัน นะครับคอลลาเจนจริงๆคืออะไรคอลลาเจนจริงๆก็คือโปรตีนนะครับมันมีน้ำหนักเป็น1 ใน 3 ของโปรตีนในร่างกายของเรานะครับ เราก็ทราบดีผิวหนังประกอบด้วยผิวหนัง 3 ชั้น ชั้นหนังกำพร้า ชั้นหนังแท้ ชั้นไขมัน ชั้น dermis หรือชั้นหนังแท้เนี่ยประกอบด้วยคอลลาเจนถึง 75% ยิ่งท่านอายุมากขึ้นคอลลาเจนก็จะยิ่งลดลง เมื่อท่านอายุ 25 เนี่ยนะครับคอลลาเจนในร่างกายท่านจะลดลง 1.5% ทุกๆปี สุภาพสตรีลดลงเร็วกว่าผู้ชาย นะครับนี้เรามาดูเรื่องคอลลาเจนกับโรคไขข้อต่างๆ ช่วยอะไรได้บ้าง ถ้าท่านเจ็บหลังบ่อยๆนะเจ็บหลังบ่อยๆก็เรียก chronic back pain เนี่ยนะครับการบริโภคคอลลาเจนอย่างสม่ำเสมอ นะครับช่วยลดอาการปวดหลัง เรื้อรังของท่านได้นะครับ ช่วยทำให้ ข้อต่อกระดูกอ่อนของท่านแข็งแรงขึ้นทำให้การเจ็บปวดหรือการเสียการทรงตัวเมื่อเดินบางคนเดินเอียงข้างหนึ่งนะฮะบางคนเดินไม่ค่อยตรงลักษณะอย่างนี้เนี่ยช่วยได้ ช่วยลดความเสื่อมของข้อต่อ ลดความรุนแรงของการกดทับของกระดูกอ่อน แล้วก็การติดเชื้อต่างๆในระบบ ประสาทอันนี้ลดได้ summergen ประกอบด้วยเอนไซม์ชนิดหนึ่งชื่อ Matic Hydrolysis เจ้าตัวนี้เนี่ยช่วยลดโรคกระดูกพรุนถามว่ามีคำถามมาเยอะเลยบอกว่าเอ๊ะคอลลาเจนเนี่ยผสมในครีมแล้วไปทาได้ไหมก็มีผสมกันเยอะนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ประโยชน์เหตุผลเพราะว่าคอลลาเจนโมเลกุลของมันใหญ่มาก ไม่สามารถซึมผ่านชั้น dermis เข้าไปได้ วิธีที่จะใช้คอลลาเจนให้ได้ผลมีอยู่2อย่างครับฉีดกับกิน นะครับประโยชน์ของคอลลาเจนมีอะไรบ้าง ชะลอความแก่ เสริมภูมิคุ้มกัน ทำให้ฟันของเราเติบโต ผมหนา แถมยังลดรอยแผลเป็น สมมติว่าเราเป็นแผลเป็นเล็กๆน้อยๆต้องช่วยทำให้เกิดการสร้างขึ้นใหม่ หลายคนดีใจมากก็คือว่ามันช่วยลดน้ำหนักด้วย และถ้าท่านออกกำลังกายมันช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อให้ท่าน ให้คุ้มค่ากับการที่ท่านออกน้ำหนัก ลดอาการเจ็บปวดบวมนะของข้อต่างๆ ตัวที่2แอสตาแซนธินเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยนะร่างกายมนุษย์ของเราต้องการมากเลย แต่เราสร้างไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องทำมาจากไหนครับ เกิดจากการบริโภคจากภายนอกเท่านั้น แซลมอนไอเนื้อแดงๆของมัน กุ้งไอเนื้อแดงๆของมัน ไข่ปลาคาเวียร์แพงๆทั้งนั้นเลย ในเรื่องของความปลอดภัยมีคนถามว่าทานนานๆจะเป็นอะไรไหม จริงๆมันไม่เป็นอะไรหรอกครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันสกัดมาจากไหนแล้วมันก็สกัดมาจากปลาแซลมอน ไข่ปลาคาเวียร์ เปลือกกุ้งอะไรอย่างเงี้ย แอสตาแซนตินเป็นสารที่ มีความสามารถ ในการต้านอนุมูลอิสระได้ดี ฉะนั้นไอ้คนที่เป็นมะเร็งหรือเป็นอะไรต่างๆ หรือเป็นโรคต่างๆเนี่ยมันเริ่มต้นส่วนมากมาจาก สารอนุมูลอิสระที่ทำให้โมเลกุล หรือเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยผิดเพี้ยนออกไป เมื่อผิดเพี้ยนออกไปเนี่ยนะต้องมีคนไปช่วยให้เกิดการผิดเพี้ยนน้อยลง นั่นคือหน้าที่ของสารต้านอนุมูลอิสระ เอาล่ะ มาดูว่าแอสตาแซนตินเนี่ยมีคุณสมบัติในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีขนาดไหนนะครับเมื่อเทียบกับวิตามินซีเนี่ยนะครับดีกว่า 6,000 เท่า เมื่อเทียบกับโคเอนไซม์ Q10 800 เท่า alpha lipoic acid 75 เท่า เบต้าแคโรทีน 40 เท่า สารสกัดจากเมล็ดองุ่น 17 เท่า แล้วมาดูว่าใครบ้างล่ะครับที่สมควรจะต้องไปหาแอสตาแซนตินมารับประทาน อันที่ 1 ผู้ที่สนใจในสุขภาพไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ ถ้าท่านต้องการคุณภาพผิวที่ดีขึ้นนะครับสุขภาพผิวทั้งตัวทั้งบริเวณใบหน้า และถ้าท่านต้องเผชิญกับมลภาวะ เช่นความเครียด ฝุ่นจากท่อไอเสีย ควันจากคนสูบบุหรี่ข้างเคียง ผู้ที่ต้องใช้สายตากับคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน ซึ่ง พูดตรงว่าทุกวันนี้ทุกคนเหมือนกันหมดนะ ไม่คอมพิวเตอร์ ก็แล็ปท็อปไม่แล็ปท็อปก็ iPhone ไม่ iPhone ก็ iPad ไม่ iPad ก็สมาร์ทโฟน ดูแลการเต้นของหัวใจให้ดีขึ้น ฟื้นฟูสมองหลอดเลือด ในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นเส้นเลือดสมองแตกในที่อยู่ในขณะกำลังพักฟื้น โอ้นี่สำคัญนะครับ ผู้ป่วยที่ขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมองก็คือกลุ่ม stroke พูดง่ายๆออกซิเจนจะสามารถผสมอยู่ในเลือดและไปเลี้ยงสมองได้ง่ายขึ้น นะครับป้องกันไตเสียจากโรคเบาหวานอันนี้มันไปตัดวงจรก่อนที่จะไปเกิด นะก่อนที่ไตมันจะเสียนะครับป้องกันและบำบัดผู้ป่วยความจำเสื่อมแล้วก็พาร์กินสันด้วยนะครับ ลดภาวะอักเสบในร่างกายนะครับช่วยสร้างภูมิคุ้มกันในผู้ป่วยภูมิแพ้ตัวเองนะครับภูมิต้านทานต่ำติดเชื้อไวรัสเรื้อรังทำให้กลุ่มผู้ป่วย เอดส์เนี่ยนะครับ มีภูมิคุ้มกันสูงขึ้นลดการติดเชื้อพวกกลุ่มลดบวมกลุ่มงูสวัดหรือเริมถ้าหากเกิดก็ลดอาการลง ป้องกันและฟื้นฟูจอตาเสื่อม อันที่3นะครับเรื่องของโคเอนไซม์ Q10 ไอ้ตรงโคเอนไซม์ Q10 เนี่ย ร่างกายเราผลิตขึ้นเองได้ในร่างกายของเรา นะครับเป็นสารสำคัญที่อยู่ใน ATP ATP คืออะไร ATP มันเหมือนกับ ขุมพลังของเราอะนะครับขุมพลังของเรา มันอยู่ในเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราตรงไหนที่ใช้พลังงานสูงตรงนั้นมีมากเป็นพิเศษยกตัวอย่าง หัวใจ ตับ กล้ามเนื้อสมอง ช่วยปกป้อง การเกิดริ้วรอยก่อนวัยถ้าเป็นแล้วก็ดูมันจางลงช่วยทำให้เกิดการถนอมผิวผิวท่านดูสดใสขึ้นเปล่งปลั่งขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยบอกว่าทานคู่กับอะไรดีทานคู่กับวิตามิน E ด้วยก็ได้ ถ้าท่านทานคู่กับวิตามิน E ยิ่งส่งผลใหญ่มากขึ้นประโยชน์ของโคเอนไซม์ Q10 ลดริ้วรอยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพกล้ามเนื้อหัวใจช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อมอัลไซเมอร์ มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมาก ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ซึ่งทำไมครับ แก่ช้าลงช่วยลดผลข้างเคียงของการใช้ยาลดไขมันบางคนกินยาลดไขมัน หรือพวกกลุ่มคอเลสเตอรอลสูงตัวนี้ช่วยลดอาการข้างเคียงของมันได้มากนะครับลดคอเลสเตอรอลในเลือดด้วย ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันโลหิตสูง เอาละครับทีนี้เรามาดูกันถึงคู่หู ของ summergen คือ summerone Summerone ประกอบด้วยอะไรบ้าง summerone ประกอบด้วย L-กลูตาไทโอนสารสกัดจากเมล็ดองุ่นสารสกัดจากผงน้ำอะเซโรราสารสกัดจากทับทิม นะครับ L-กลูตาไทโอนเป็น amino acid ชนิดหนึ่งนะครับสังเคราะห์ได้โดยตัวของเราเองจะไปเจอมากที่สุดที่ตับถ้าเรามีกลูตาไทโอนน้อยตับเราทำงานไม่ปกติ หน้าที่ของเขาก็คือเพื่อป้องกันความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายโดยเฉพาะเซลล์ตับมีหน้าที่ขับสารพิษในเลือด ให้กลายเป็นสารที่ไม่อันตรายและขับออกจากร่างกายทางตับหรือที่เขาเรียกว่า detoxification จริงๆแล้วเราสามารถเพิ่มจำนวนกลูตาไทโอนในร่างกายได้ง่ายนิดเดียวรับประทาน ในกลูตาไทโอนเนี่ยนะครับมีเอนไซม์ตัวหนึ่ง ชื่อไทโรซิเนส ไทโรซิเนสเนี่ยนะครับหน้าที่ของเขาก็คือควบคุมการสร้างเมลานิน ในร่างกายของเรา ผิวเราจะเข้ม เราจะขาว ก็อยู่ที่ตรงนี้ อันที่สองในเรื่องของ antioxidant กลูตาไทโอนในฐานะ antioxidant จริงๆแล้วเป็น antioxidant ที่ดีจริงๆและดีมากๆเลยหน้าที่ที่3ของเขาก็คือช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของเราให้สามารถต่อต้านกับสิ่งแปลกปลอมไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียหรือไวรัสต่างๆและอันที่4ซึ่งผมคิดว่าจริงๆแล้วสำคัญมากๆเลยก็คือช่วยซ่อม DNA ของเรา นะครับช่วยให้เม็ดเลือดนะของเรามีความแข็งแรงช่วยให้การซึมผ่านของอาหารเข้าสู่เซลล์เนี่ยนะฮะดีขึ้น ช่วยปกป้อง DNA ของเราไม่ให้ถูกทำลาย ทีนี้เขาบอกว่าถ้าร่างกายเราขาดกลูตาไทโอนเกิดอะไรขึ้น นักวิทยาศาสตร์บอกว่าถ้าขาดเยอะๆก็ตับวาย และเสียชีวิตในที่สุดสั้นมากเลย คนที่เป็นโรคเรื้อรังอยู่แล้วก็จะเป็นโรคเรื้อรังหนักขึ้น นะครับ ในคนที่มีภูมิคุ้มกันไม่ปกติพอขาดกลูตาไทโอนอาการยิ่งทรุดหนักและโรคบางโรคเนี่ยนะฮะที่เป็นแล้วเนี่ยนะฮะแล้วเราไปตรวจสอบดูว่าคนคนนั้นเนี่ยมีกลูตาไทโอนในเลือดเป็นยังไงคือโรคตับ เบาหวาน ความดัน ต้อหิน มะเร็ง เอดส์สูบบุหรี่จัด กลุ่มพวกนี้มีกลูตาไทโอนในเลือดเป็นปริมาณต่ำมาก ถามว่าเราสามารถทานกลูตาไทโอนระยะยาวได้ไหมได้ครับ รับประทานในปริมาณที่ควบคุมได้เนี่ยเป็นประโยชน์แต่ไปฉีดกันอย่างไม่บรรยะบรรยังกะจะเอาขาวจั่วเลยเนี่ยนะครับอย่าไปทำเมื่อก่อนเขาใช้กลูตาไทโอนในการดูแลโรคอะไรพาร์กินสัน มือสั่น อัลไซเมอร์หลงหลงลืมลืมสามารถใช้เสริมกับการรักษาโรคนะครับ ไขมันอุดตันในผนังหลอดเลือดพวกโรคหลอดเลือดหัวใจต่างๆนะครับโรคเบาหวานพวกปอดทำงานผิดปกตินะฮะ แม้กระทั่งสูญเสียการได้ยินนะฮะ แล้วก็ช่วยให้ผู้ชายที่เป็นหมันดีขึ้นได้ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของคนที่ห้ามใช้กลูตาไทโอนมีใครบ้างนะครับก็มีอยู่2ประเภทหลักๆ 1. คนที่แพ้สารชนิดนี้ คือสารกลูตาไทโอนเนี่ยนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่อยู่ในระหว่างการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะนี่มาดูในเรื่องของอีกตัวหนึ่งนะครับส่วนผสมอีกตัวหนึ่งก็คือสารสกัดจากเมล็ดองุ่น หลักๆจะมีอยู่ 2-3 ตัว นะครับ มีคาเทชิน นะครับอีกตัวหนึ่งชื่อว่าเทอโรส เตลบีนพบว่ามันช่วยลดโอกาสการเป็นมะเร็งลำไส้ลดคอเลสเตอรอลลดระดับไขมันในเลือด มันช่วยเนื่องจากว่ามันสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีและมีฟลาโวนอยด์สูงเนี่ยการที่มันมีฟลาโวนอยด์สูงเนี่ยทำให้ผิวเราขาวใสขึ้นช่วยการสร้างคอลลาเจนในผิวหนังนุ่มนวลขึ้น นะฮะยืดหยุ่นได้ดีขึ้นชะลอความแก่และแห้งกร้านของผิว ช่วยลดฝ้ากระและจุดด่างดำช่วยปรับสภาพลดสีผิวที่ไม่เท่ากันให้ เท่าๆกันทีนี้ประโยชน์ของพวกกลุ่ม เมล็ดองุ่นในด้านสุขภาพคืออะไรลด น้ำตาลในเลือดสร้างฮอร์โมนอินซูลินช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้ถูกทำลายนะครับป้องกันเบต้าเซลล์ในตับอ่อน ช่วยรักษาความผิดปกติของหลอดเลือดและเส้นเลือดฝอยยาวเลยนะครับ20 กว่าข้อนะ เนื่องจากมันมีคุณสมบัติเป็น antioxidant ที่ดีจึงป้องกันโรคหัวใจโรคมะเร็งโรคไขข้ออักเสบ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตแล้วก็หยุดยั้งการทำลายของคอลลาเจนเพราะคอลลาเจนของเราถูกทำลายทุกวันช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ช่วยบรรเทาอาการโรคภูมิแพ้หอบหืดนะครับช่วยต้านแบคทีเรียไวรัสต่างๆลดอาการอักเสบ เลือดออกตามไรฟันแผลในช่องปากแม้กระทั่งโรคเริมในช่องปาก ช่วยลดอาการ หย่อนสมรรถทางเพศของท่านชาย แล้วก็โรค SLE รู้จักไหมครับโรคลูปัสเนี่ยครับ เรียกว่าโรคภูมิคุ้มกันผิดปกติเนี่ยนะครับ ลดอาการเส้นเลือดขอดอาการบวมน้ำเพิ่มประสิทธิภาพของตาในการมองเห็นกลางคืน แล้วก็ช่วยลดอาการริดสีดวงทวารสารต่อไปนะครับผมสารสกัดจากผงน้ำอะเซโรลานะครับอะเซโรลาเนี่ยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับอยู่ในแถบทะเลแคริบเบียน คุณสมบัติของมันช่วยอะไรบ้างเป็นสารต้านอนุมูลอิสระย้ำอยู่นั่นสารต้านอนุมูลอิสระสารต้านสารต้านทำไมต้องย้ำอยู่ตลอดเวลาเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ดีมากต่อคุณ ช่วยป้องกันและรักษา การเม็ดสีเมลานินที่ผิดปกติเช่นริ้วรอยรอยคล้ำต่างๆหมองคล้ำฝ้ากระรอยดำต่างๆช่วยให้ผิวพรรณสดใสสว่างขึ้นช่วยส่งเสริมการทำงานของเม็ดเลือดขาวเพราะเม็ดเลือดขาวเนี่ยทำหน้าที่กำจัดสิ่งแปลกปลอมไม่ให้เข้ามาในร่างกายของเรา การแพ้ต่างๆนะฮะทั้งโรคภูมิแพ้ต่างๆด้วยช่วยในการสังเคราะห์คอลลาเจน นะซึ่งเป็นโปรตีนนะฮะซึ่งเมื่อกี้เราคุยกันแล้วลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัยนะครับมาถึงตัวสุดท้ายคือสารสกัดจากทับทิมเชื่อไหมครับในประเทศเปอร์เซียเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเขาใช้แทนยาแทบทุกชนิดเลย แต่ถ้าจะทำให้เป็นยาหรือทานให้มีประโยชน์จริงๆต้องทั้งเปลือกทั้งเนื้อนุ่มๆและเม็ดขาวๆข้างในเนี่ยนะต้องทานทั้งหมด จึงจะเป็นประโยชน์นะครับคุณสมบัติในทางการแพทย์เนี่ยนะฮะในสมัยเปอร์เซียโบราณ 8,000 ปีก่อนที่ว่ามาเนี่ยนะฮะ มีมากมายเหลือเกินนะฮะเพราะมีแมกนีเซียมสูงมีแคลเซียมสูงมีประโยชน์ต่อการฟอกโลหิตนะฮะ ช่วยระบบการหมุนเวียนของเลือดในร่างกายของเราทับทิมมีสารต้านอนุมูลอิสระ <laughs> ที่มีประสิทธิภาพสูง นะฮะ ยับยั้ง เซลล์มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมากอันนี้ ทั้งสุภาพสตรี top มะเร็งของสุภาพสตรีและ top มะเร็งของสุภาพบุรุษ นะครับดูแลทั้ง สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี นะครับสารสกัดของทับทิมที่ดีจะต้องได้มาทั้งเปลือกทั้งเนื้อและเมล็ด มันจะส่งผลและเสริมฤทธิ์กัน ตอนนี้เราพูดกันถึงเรื่องสวยจากข้างในนะครับออกไปข้างนอก ตอนแรกเราคุยกันถึงเรื่องสวยข้างนอก ที่ดีที่สุดก็คือ คนเราเนี่ยจะสวย ต้องสวยจากภายในสู่ภายนอกดื่มน้ำให้มากพักผ่อนให้เพียงพอ เครียดก็ลดเครียดหน่อยเหล้าก็ดื่มน้อยลง นะครับพักผ่อนนอนให้เป็นเวลาตื่นเช้ามาสดใสดื่มน้ำมากๆทานผลไม้เยอะๆทานผักสดเยอะๆดื่มน้ำ ดื่มน้ำอุ่นอย่าไปดื่มน้ำที่เป็นน้ำหวานต่างๆนะครับชีวิตของท่านก็จะดีขึ้นผิวพรรณของท่านก็สดใสขึ้นสวยจากภายใน ด้วย คู่หู Summer One summergen แล้วก็มาสวยจากภายนอกอีกครั้งหนึ่ง นะครับด้วยคู่หู เซรั่มสเต็มเซลล์ครีมสเต็มเซลล์ ขอให้ผิวของคุณดีใน1 เดือนนี้ขอบคุณครับ